สวัสดีครับวันนี้ผมมาเราแกะความสุขนะครับนี่
ค่ะ มาแกะกล่องจุ่มกันนะคะ หนูอยากได้ตัวนี้
อ่ะพี่เกดมาแกะให้เขาดูหน่อยสิ
หนูอยากได้
โปโป้แกะเลยค่ะ
อยากได้ดีแค่
ฮะ แกะแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไร
หนูรู้กราฟไม่ได้นะ
แกะนะ
อ่ะพี่สุแกะเลยอ่ะพี่สุแกะคนแรกได้ตัวอะไร
ไม่ได้
มีในกล่องวะ
เจ้าของอีปายาสีชมพูสี
อ๋อมีไม่ใช่ตัว secret นะ
พี่ชวนหนูอยากได้สีนี้อ่ะ
อ่ะของใคร อ่ะของไอรีน
ชวนผมหนู
เออ
ชี
เออ น่ารัก
ได้ชีเข็ดไหม
อืม น่ารัก น่ารัก แกะเลย
ไม่แม่
อ๋อไม่ได้แล้วตอนนี้
มึงได้ตากิ้งว่ะ
ไหนใครได้ตาเกี้ยง
อยากได้อยากได้ อยากได้อยากได้
ไอ้บ้านไหนดูสิอุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักอะโป้แกะ อ่ะน้องเกดแกะ
เฮ้ยได้เฮ้ยไม่ใช่
ไว้
น้องเกดได้อะไร
ตัวน้อยให้ล่ะ
กล่องเท่ากัน
ใส่ไหนดีวะ
เอ้า
ตัวน้อยกันโม
เอ้าไปเป็นรูปเป็นร่างเลยวะเกต
อะโป้แกะค่ะ
แกไม่ได้หรอก
อ่ะสุกแกะให้น้องหน่อย
หมดแล้วนะเมื่อกี้แกะแล้วกล่องนึงได้สีเขียวนะ
อุ้ย เอา
เก็บด้วยนะ เก็บกล่องของตัวเองด้วยค่ะ เก็บถุงของตัวเอง
เอาแกะไม่ได้
เก็บกล่องของตัวเอง
แกะไม่ได้
โอ้ยก็มีความสี
ฉีกกันแล้ว
เก็บกล่องของตัวเอง
เฮ้ย
อันได้ อันเนี้ยหลวงเจ๊
ทำได้งัว
ชีเข็ด
ไม่ใช่
โอ้
เอ้ยตาหมุนบ่
ย
มีไหม
เฮ้ยสีเขียดเหรอ
จริงด้วยไอ้ไอ้นี่ได้
เฮ้ย
secret
เฮ้ย
เออไอ้โปโชคดีมากเลย
ไหนชีเข็ด
เนี่ย
เฮ้ย
แมว
secret
วัว
นี่ไงไม่ไม่มีในรูปเลยเห็นไหมเห็นไหม
สีเขียดว่ะ
น้องได้ secret ไง
ตัวแรดิ.